ดิฉัน นางสาวธัญรักษ์ ไคเครือ
ผมนายพัชรพล ชุมคาน ขอนำเสนอผลงานเรื่อง ระบบศักดินากับสังคมไทยในศตวรรษที่ 21 สำหรับการประชุมวิชาการระดับชาติ สมาร์ท ครั้งที่ 12 ในวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน 2566 จัดโดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ระบบศักดินากับสังคมไทยในศตวรรษที่ 21 The Feudal System and Thai Society in the 21st Century บทความนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาเกี่ยวกับระบบศักดินาที่ยังคงปรากฏในปัจจุบันหรือใน ศตวรรษที่ 21 ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 จนถึงปัจจุบันในปีพ.ศ. 2566 โดยศึกษาเกี่ยวกับความเป็นมาของระบบศักดินาตั้งแต่ในยุคสุโขทัยนับว่าเป็นยุคแรกในการใช้ระบบดังกล่าวจนถึงปัจจุบัน สังคมไทย ในสมัยโบราณเป็นสังคมที่เป็นระบบเกษตรกรที่นับถือพระพุทธศาสนาเป็นแกนหลัก ค่านิยมความเชื่อและมาตรฐานทางสังคมของไทยล้วนเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตแบบเกษตรกรรม ให้ความสำคัญกับที่ดินเป็นหลัก ลำดับ ชั้นทางสังคมโดยเฉพาะระบบเครือญาติรวมถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความประนีประนอมสูง ประชาชนมีความผูกพันกันทางด้านอาชีพเกษตรกรมาตั้งแต่โบราณ ประเพณีและวัฒนธรรมส่วนใหญ่ของคนไทยจะ มีลักษณะเด่นของบุคลิกคือความอ่อนน้อมถ่อมตน ให้ความเคารพผู้ใหญ่ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความเมตตาต่อกัน และมีความผูกพันกันในครอบครัวเป็นอย่างสูง ส่งผลให้ผู้ปกครองได้สร้างระบบที่เรียกว่าระบบศักดินา เพื่อนำมาใช้ควบคุมคนในสังคมไทยได้อย่างหลายร้อยปี จึงได้ถูกยกเลิกไป ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่ง ในการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แต่หากพิจารณาอย่างดีแล้ว พบว่าระบบศักดินาเนี่ยไม่ได้หายไปจากสังคมไทยเลย ระบบศักดินายังคงปรากฏอยู่ในระบบราชการตำรวจทหารหน่วยงานหรือองค์กรเอกชนต่างๆ ยังมีการแบ่งชนชั้น ในทางฐานะทางการเงินสถานภาพทางสังคมและอำนาจทางการเมืองการปกครอง โดยไม่มีการใช้ที่ดินมาเป็นหน่วยวัดแล้วก็ตาม ความหมายของศักดินา ศักดินามีความหมายว่าอำนาจในการครอบครองที่นา ถ้าจะแปลความหมายออก อีกก็หมายความว่าอำนาจในการครอบครองที่ดิน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการทำไร่ทำนา ซึ่งเป็นอาชีพหลักของประชาชนในอดีต ระบบศักดินาเป็นระบบที่พัวพันอยู่กับที่ดิน ศักดินาเนี่ยยังมีความหมายใกล้เคียงกับคำว่า feudalism หรือ feudal system ของโลกในตะวันตก ซึ่งกล่าวถึง พันธะระหว่างทาสและ ที่ดิน ซึ่ง ต้องยึดถือทำกินจากเจ้าขุนมูลนาย โดยต้องมอบความเคารพ ความเชื่อฟังและการรับใช้เป็นสิ่งตอบแทน
ระบบศักดินากับการกำหนดสิทธิหน้าที่การลงโทษการควบคุมประชากร ระบบศักดินากับการกำหนดสิทธิหน้าที่และการลงโทษ ระบบศักดินาจะมีการระบุไว้ว่าทุกคนจะต้องมีศักดินายกเว้นพระเจ้าแผ่นดินเพียงคนเดียว ระบบศักดินานั้นจะมีด้วยกัน3ทางคือ 1. โดยชาติกำเนิด ทั้งเจ้านายและสามัญชนล้วนถูกกำหนดมาแต่ชาติกำเนิด เกิดมาจะได้รับการกำหนดไว้ว่าจะต้องมีศักดินาเท่าไหร่ มีภาระหน้าที่ใดที่จะต้องปฏิบัติ และรับใช้องค์พระมหากษัตริย์ เช่น สมเด็จรัชทายาทมีศักดินา 100,000 ไร่ และไพร่มีศักดินาต่ำเพียงแค่ 25 ไร่ 2. โดยการทำความดีความชอบในการรับราชการ ทุกคนจะต้องทำงานตามศักดินาของตนเอง เพื่อเป็นการแบ่งเบากิจการของพระมหากษัตริย์ หรือรับราชการรับใช้พระมหากษัตริย์ ผู้ใดที่มีความสามารถในการทำงานมาก ก็จะได้รับความดีความชอบ พระมหากษัตริย์ก็จะพระราชทานศักดินาให้นั่นเอง 3. โดยอาชีพและฐานะของบุคคล ระบบศักดินาได้มีการกำหนด ว่าอาชีพบางอาชีพจะต้องมีศักดินาด้วย อาทิเช่นนายโรงละครจะมีศักดินา 60 ไร่ ตัวประกอบชั้นดีมีศักดินา 40 ไร่ หมอยอดศรีมีศักดินา 300 ไร่ แต่ในขณะที่คนที่มีฐานะไม่ดีในทางสังคม ก็อาจจะถูกลดศักดินาให้ต่ำลงกว่าชาติกำเนิดได้ เช่นคนที่เป็นไทยแก่ตัวเกิดมามีศักดินา 25 ไร่ ต่อมาเมื่อประสบปัญหาทางเศรษฐกิจจนกลายเป็นคนเร่ร่อน ศักดินาก็จะลดเหลือเพียงแค่ 5 ไร่ ทั้งนี้เพราะว่า ถือว่าเป็นเกิดมาเป็นภาระแก่สังคมนั่นเองค่ะ บุคคลที่มีศักดินาสูงที่สุดคือองค์รัชทายาทหรืออุปราชที่ถือศักดินา 100,000 ไร่ แต่พระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือกฎเกณฑ์ต่างๆที่พระองค์ทรงบัญญัติขึ้น นั่นเป็นเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ระบบศักดินาที่มีหน่วยนับเป็นจำนวนที่ดินย่อมส่งผลให้แผ่นดินทั้งหมดตกเป็นของพระองค์ องค์พระมหากษัตริย์จึงมีแผ่นดินในความครอบครองเป็นจำนวนมหาศาลไม่อาจคณานับได้ ศักดินาแบ่งออกได้หลายระดับ จากแผนภูมิจะเห็นได้ว่าพระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์จะอยู่ในระดับของชนชั้นปกครอง ส่วนพระสงฆ์ซึ่งเป็นตัวแทนของศาสนาที่ประชาชนทั่วไป ทั้งชนชั้นปกครองและถูกปกครองให้ความเคารพนับถือ และเชื่อว่าพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ จึงส่งเสริมให้พระสงฆ์มีสถานภาพในสังคม เป็นสถานะพิเศษ สังคมในระบบศักดินาจะแบ่งออกเป็น2ชนชั้นกว้างๆคือ 1. ชนชั้นขุนนาง และ 2. ชนชั้นไพร่ ระบบศักดินาจะมีการกำหนดให้ผู้ที่มีศักดินาไม่ว่าจะสูงหรือต่ำเวลาทำผิดกฎหมายก็จะต้องถูกกำหนดอัตราโทษ จะต้องมีการเอาศักดินาที่ตนเองถืออยู่นั้นมาคูณด้วยอัตราโทษตามกฎหมายในสมัยโบราณ ระบบศักดินากับการควบคุมประชากร ระบบศักดินาเป็นระบบที่ถูกบัญญัติขึ้น เพื่อใช้ในการควบคุมและใช้ประชากรที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เนื่องจากดินแดนในบริเวณนี้มีจำนวนประชากรน้อย เมื่อเทียบกับอัตราส่วนกับขนาดพื้นที่จำนวนประชากรในแต่ละพื้นที่มีความผันผวนจากการโยกย้ายถิ่นฐาน จึงมีความจำเป็นอย่างมากทางการเมือง ที่พระมหากษัตริย์จะต้องสร้างระบบที่สามารถทำให้ทราบถึงภาพรวมของจำนวนประชากรที่พระองค์ทรงมีอยู่ทั้งหมดในอาณาจักร เพื่อนำข้อมูลไปบริหารจัดการในกิจการต่างๆ เช่น การทำสงคราม ศักดินากับสังคมไทยในสมัยใหม่ ในอดีตประเทศไทยเป็นสังคมการเกษตร ดังนั้น ที่ดินจึงมีความสำคัญอย่างมากในการดำเนินชีวิต เนื่องจากที่ดินเป็นพื้นที่สำหรับการหาเลี้ยงชีพในการทำไร่ทำนา และยังเป็นพื้นที่สำหรับการอยู่อาศัยและทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันอื่นๆ จึงถือได้ว่าที่ดินเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีพของชาวไทยมากที่สุด แต่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ โดยส่วนมากจะลงความเห็นว่าน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากเอเชียใต้ อย่างนักวิชาการที่มีชื่อเสียงของไทยอย่างคุณจิตรภูมิศักดิ์ก็มีการสันนิษฐานว่าระบบศักดินาในสังคมไทยนั้น น่าจะปรากฏหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรก สมัยสุโขทัยจากเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่หลงเหลืออยู่ อย่างเช่นศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง สมัยอยุธยามีระยะเวลายาวนานถึง 417 ปี ระบบการปกครองแบบเทวราชา ได้มีการเกื้อหนุนให้ระบบศักดินา มีความเจริญรุ่งเรืองถึงที่สุด โดยระบบศักดินาในสมัยอยุธยานั้น อาจมีการอ้างอิงแนวคิดพัฒนาการมาจากลัทธิมาร์กคลาสสิก โดยภายใต้ระบบศักดินาเต็มรูปแบบนั้น ทุกอย่างในรัฐจะถูกรวบรวมไว้ที่พระมหากษัตริย์ เนื่องจากกษัตริย์เป็นเจ้าของที่ดินทั้งอาณาจักรนั่นเองค่ะ สมัยรัตนโกสินทร์ในช่วงแรกสมัยนี้ ระบบศักดินายังคงมีการใช้เป็นเครื่องมือเพื่อควบคุมกำลังพล เพื่อกำหนดสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต่างกันเช่นเดียวกับในสมัยอยุธยาค่ะ สาเหตุของการยกเลิกระบบไพร่ในรัชสมัยสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 1. ในการควบคุมกำลังพลที่เป็นกำลังแรงงานสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ ไม่มีประสิทธิภาพมากพอ 2. เจ้าขุนมูลนายมีการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงทำให้การควบคุมส่วนกลางอย่างพระมหากษัตริย์นั้นมีการสูญเสียอำนาจ และ 3. ยุคของการก้าวเข้ามาของประเทศมหาอำนาจต่างๆค่ะ เหตุการณ์ที่สำคัญในการยกเลิกระบบศักดินา คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475 โดยคณะราษฎรเป็นการล้มอำนาจรัฐศักดินา และเปิดทางให้กับทุนนิยมให้เป็นวิถีการผลิตหลักของสังคม มีการออกกฎหมายเช่นการยกเลิกเงินรัชชูปกรณ์และอากรที่นา 2482 อีกทั้งยังเป็นการสิ้นสุดระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นผลให้ระบบศักดินาในลักษณะดั้งเดิมซึ่งปรากฏหลักฐานมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนั้น ได้เริ่มมีการเลือนลางหายไปจากสังคมไทยในที่สุด ระบบศักดินา กับประเทศไทยในปัจจุบัน ระบบศักดินายังคงมีอิทธิพลมากในประเทศไทยในปัจจุบัน การปลดปล่อยไพร่และทาสในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นเพียงการยกเลิกระบบศักดินาอย่างเป็นทางการเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ชาวนายังคงถูกขูดรีดจากเจ้าที่ดินไม่ต่างกัน เมื่อสมัยก่อน ระบบราชการยังคงมีอยู่รวมถึงมีการกำเนิดของชนชั้นใหม่อย่างชนชั้นแรงงาน ชนชั้นนายทุน ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับระบบเศรษฐกิจ ถึงประเทศไทยจะมีความศิวิไลซ์ตามชาติตะวันตก แต่การกล่าวว่าระบบชนชั้นนั้น และการใช้ที่ดินประเมินค่าความมั่งคั่งนั้นหมดไป เป็นเพียงแค่มายาคติเท่านั้น เพราะจริงๆแล้วระบบศักดินาก็ยังคงมีอยู่ให้เห็นในปัจจุบัน ขอจบการนำเสนอผลงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ